สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suchakey นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์แปลเพลงภาษาจีน ใช่ ซึ่งถามว่า เก่งจีนเหรอ ก็ไม่ <laughs> แต่ว่าเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันใช่ห้ามด่าว่าออกเสียงไม่ดีอะไรอย่างนี้หยุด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 คือแนะนำได้แต่อย่าด่ากันเลยนะอย่างนี้ อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างนี้ก็เลยมาทำคอนเทนต์แปลเพลงจีนกันไหมทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพลงที่เราจะมาแปลในวันนี้คือเพลง 只是太爱你แปลไทยก็คือเพลงเพียงแค่รักเธอมากเกินไปว้ายแรงมาก เป็นเพลงของคุณจางจิ้งชัวนะฮะอันนี้คือต้นฉบับแต่ว่าวันนี้เราจะมาแปลของมันก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเราจะมาฟังของ มันเป็นค่ายหรือเป็นช่องไม่รู้ คือช่องเขาชื่อว่าปู่เย่ายุนเย่รู้ไหมแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องการดนตรี <laughs> แต่ว่าเป็นช่องเกี่ยวกับการเอาคนมาร้องกับ ร้องเพลงอะไรเงี้ยแต่ต่างหน้าอยู่ คือแบบหลายคนเอามาร้องอะไรเงี้ยครับเริ่มกันเลยไหมเอาเลยเริ่มกันเลยเย่
วิธีการอ่านพินอินฉบับย่อ พยัญชนะมี 21 เสียงแบ่งตามต้นกำเนิดเสียงได้ 7 กลุ่มคือ 1 เสียงริมฝีปาก 2 เสียงฟันแตะริมฝีปาก 3 เสียงปลายลิ้นส่วนหน้า 4 เสียงโคนลิ้น 5 เสียงหน้าลิ้น 6 เสียงปลายลิ้นและฟัน และ 7 เสียงปลายลิ้นและเพดานแข็งนั่นเอง สระมี 35 เสียงแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือ 1 เสียงสระเสียงเดี่ยวมี 6 เสียงคือ R O เอือหรือเออ U และ U 2 สระเสียงผสมมี 13 เสียง ก็คือเอาสระเสียงเดี่ยวมาผสมกันเอง และ 3 เสียงสระนาสิก คือการหย่อนเพดานปากลง เพื่อให้ลมออกทั้งทางจมูกและทางปากได้ และสุดท้ายวรรณยุกต์มีเครื่องหมายแทนเสียงวรรณยุกต์ 4 เสียงนั่นเอง แต่ว่ามีการออกเสียงได้ตั้ง 5 แบบเนี่ย คือ 1. เสียงสั้น คือไม่มีวรรณยุกต์นั่นเอง 2. R เสียงสามัญ 3. R แทนเสียงจัตวา 4. R แทนเสียงเอก R แทนเสียงโท และก็สามารถดูรูปนี้ได้เลย เย้
原谅我真的喝醉了，因为我真的想你了。
ช็อตแรก原谅我真的喝醉了原谅แปลว่า ยกโทษ我คือฉัน 真真แปลว่า จริงๆ เออ真เฉยๆ真แปลว่าจริงๆ的คือของ喝คือ ดื่ม 醉คือเมา 了คือแล้ว ทุกคนคิดว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแปลว่า ยกโทษให้ฉันนะ เพราะว่าฉันเมาอ่ะ ฉันเมาจริงๆ แล้วต่อไป 因为我真的想你了因为แปลว่า เพราะว่า我真的ไม่ละคือ ฉันจริงๆ ของเสียงแปลว่าคิดถึงครับทุกคน 你คือเธอ 了คือแล้ว ประโยคนี้ เพราะว่าฉันคิดถึงเธอ คิดถึงเธอจริงๆ นี่โอ้ยเริ่มมาก็อันนั้นแล้วนะ ต่อเลย
一不小心就被寂寞吞噬了爱着你的快乐。
一不小心就被寂寞一คือหนึ่งอยู่แล้ว 不คือไม่ คือคำว่าอีเนี่ย อาจจะคนเขาอาจจะแบบเอามาทำเอามาใส่ประโยคเพื่อเป็นแบบ ไม่ได้แปลตรงตัวขนาดนั้น อาจจะเป็นแบบวลีของเขาอะไรเงี้ย คิดว่าเสี่ยวซินแปลว่าคิดถึง เจี้ยวคือ แปลว่าเพียง เพียงแต่อะไรเงี้ย เพียงแค่ ปี้แปลว่าเอาจริงๆมันก็ถ้าเอาตัวนี้ตัวเดียวอ่ะมันแปลว่าผ้าห่มแต่ไม่รู้กัน จี้มั่วแปลว่าเหงา จำคำนี้ไว้ดีๆคำนี้เห็นเยอะมากในเพลงอ่ะ ประโยคนี้แปลว่า เพียงไม่ได้ทันได้ระวังโดนความเหงาจุดๆๆต่อไป 吞吃了爱着你的快乐吞吃แปลว่ากลืนกิน 了คือแล้ว ไอเจอแปลว่าความรัก 你คุณ的ของ快乐แปลว่าอะไร ความสุขนั่นเอง แค่ประโยคนี้นะ แค่อยู่ข้างล่าง แปลว่า กลืนกินความสุขที่เกิดจากการรักคุณ เอาสองประโยคนี้มารวมกันคือ เพียงไม่ทันได้ระวังโดนความเหงากลืนกินความสุขจากการรักคุณนี่ ต่อไป
我知道这样不应该，也知道你会受伤害。
我知道这样不应该，也知道你会受伤害。ประโยคแรกก่อนนะครับ我คือฉันใช่ไหม อันนี้น่าจะข้ามไปเลย ผมจะไม่ได้ไปเลยนะ知道แปลว่ารู้这样แปลว่า ดังนั้นอะไรอย่างนี้ แบบนั้น ปู้แปลว่าไม่ ยิงไกแปลว่าควร มั้ง <laughs> ประโยคนี้แปลว่า ฉันรู้ว่าไม่ควรทำแบบนี้ แบบนี้也知道你会受伤害แล้วก็ และเย่แปลว่าแบบ อีกด้วยอะไรเงี้ย知道แปลว่ารู้หนีแปลว่าคุณหุยหุยแปลว่าจะ โชแปลว่าได้รับ เชิงไห้แปลว่าความเจ็บปวด ประโยคนี้ก็เลยแปลว่าแล้วก็รู้อีกด้วยว่าเธอจะได้รับความเจ็บปวดนั่นเอง ต่อไป
只是不想再让自己对你太过依赖。
只是不想再让自己只是只是เพียงแค่不想คือไม่อยากใจแปลว่าอีกครั้งร่างแปลว่าอนุญาตชื่อจีแปลว่าตัวเอง ประโยคนี้แปลว่าเพียงแค่ไม่อยากให้ตัวเองจุดๆต่อไป ประโยคต่อไป对你太过依赖依赖ตุ้ยแปลว่าคือจริงๆผมก็ไม่ได้แปลทุกตัวขนาดนั้นตุ้ยแปลว่าอะไรวะ ตุ้ยเว้นไปก่อน <laughs> เว้นไปก่อนนี่แปลว่าเธอไทกัวแปลว่ามากเกินไปไทครับคำว่าไทอ่ะแปลว่ามาก อีไล่อีไล่แปลว่าพึ่งพาประโยคนี้ก็เลยแปลว่า ต้องพึ่งพาคุณมากเกินไปอะไรเงี้ย ก็เลย สองประโยคนี้รวมกัน คือเพียงแค่ไม่อยากให้ตัวเอง ต้องไปพึ่งพาคุณมากเกินไปก็คือแบบไม่อยากให้ตัวเองไปเป็นภาระของเธอมากเกินไปอะไรเงี้ย ประโยคต่อไป
我明白，你给的爱是真实的存在。
我明白你给的爱我คือฉันอยู่แล้ว明白แปลว่าเข้าใจหรือรู้ก็ได้ก็เข้าใจ你คือคุณ给แปลว่าให้给的爱แปลว่าให้ความรักอะไรอย่างนี้ ประโยคนี้ก็เลยแปลว่าฉันเข้าใจว่าความรักที่เธอให้มา จุดๆประโยคต่อไปชื่อ真是的存在ชื่อคือเป็น真是แปลว่าจริงอีกแล้วเตอคือของ存在แปลว่ามีอยู่ ฉันเข้าใจว่าความรักที่เธอให้มามันมีอยู่จริง ต่อไป
只是我不懂得如何去爱，才会让你想离开。
只是我不懂得如何去爱แปลว่า จื้อชื่อจื้อชื่อมาอีกแล้วคือเพียงแค่ ว่าฉัน ปู้ไม่ ตรงเตอแปลว่ารู้อีกแล้วคำว่ารู้นี่ หลายคำอยู่นะ รู้เหอรู้เหอรู้เหอแปลว่าอะไร อย่างไร ชี่ชี่ชี่แปลว่าจะ อ้ายก็รัก แต่ฉันไม่รู้ว่าจะรักได้ยังไงโอ้ my god ฉายหุ้ยร่างหนีเสียง หลีใคร หลีใคร ใช่ใช่เหมือนกันเพียงเพียงมาอีกแล้ว หุ้ยหุ้ยเมื่อต้นประโยคจะ ร่าง ต้นประโยคเหมือนกันทำให้ นี่คือเธอ เสี่ยงคืออยาก หลีไข่คือ จากไป ประโยคนี้แปลว่าถึงจะทำให้เธออยากจากฉันไป ต่อไปเลยท่อนฮุก
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你。
因为我不知道下一辈子แปลว่า因为เพราะว่า我คือฉันผู้คือไม่知道มาอีกแล้วรู้เสียคือต่อไป一辈子แปลว่าตลอดชีวิต รูปมีกันก็เลยแปลว่า เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าชาติหน้าฉันจะได้พบกับเธออยู่ไม่ใช่ เพราะไม่ก็เพราะว่าฉันไม่รู้ว่าชาติหน้า จุดๆต่อไป还是否能遇见你还คือยัง 是否คือได้ไหม能คือสามารถ遇见คือพบ นี่คือคุณ ประโยคนี้เลยแปลว่า ฉันยังจะได้พบกับเธออีกไหมสองประโยคนี้รวมกันจะแปลว่าเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าชาติหน้าฉันจะได้พบเจอกับเธออีกไหมโอ้ my god เพลงมันดีนะทุกคนบอกไว้ก่อน
所以我今生才会那么努力，把最好都给你。
所以我今生才会那么努力。所以แปลว่าดังนั้น我คือฉัน 今生คือชีวิตนี้ ใช้คือความสามารถหุ้ยหุ้ยมาอีกแล้วจะ หน้าเมอหน้าเมอคือจากนั้น 努力คือ พยายามอย่างหนักอย่างนี้ประโยคนี้ก็แปลว่าดังนั้นฉันจึงพยายามอย่างหนัก ต่อไป ป้าจุ้ย好的给你ป้าคือแบบ มอบให้อะไรเงี้ยครับ ป้าคือมอบให้จุ้ยคือที่สุด หาวคือดี ตัวเก๋นี่คือเก๋คำว่าเก๋เก๋แปลว่าให้นี่คือคุณ ประโยคนี้แปลว่าเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ สองประโยคนี้รวมกัน ดังนั้นฉันจึงพยายามอย่างหนักเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ เริ่มละ ไม่ใช่เริ่มหรอกมันเศร้าแล้ว
爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息。
ไอนีโตเบี้ยนเฉิงเฉิงให้หนีอ่ะ ไอคือรักหนีคือเธอ โตโตคือ ทั้งหมด all อ่ะ เบี้ยนคือเบี้ยนเชิงน่าจะแปลว่ากลายเป็น เชิงให้เชิงให้มาอีกละจากอันนั้นนะแปลว่า ความเจ็บปวดหรือว่าทำร้าย หนีแปลว่าคุณประโยคนี้ได้แปลว่า แต่รักของฉันทั้งหมดมันกลับกลายเป็นการทำร้ายเธอโอ้ my god เศร้าไหมทุกคน我们的爱快要窒息我们的爱คือรักของเรา快要คือเกือบ เกือบ 窒息แปลว่า สภาวะขาดอากาศหายใจ ทุกคนลองถอดความดูว่ามันแปลว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก รักของเราใกล้จะหมดลมหายใจโอ้ย ภาษามันดีมากสุดยอด ต่อไป
不是故意，只是太爱你。
不是故意，只是太爱你。不是คือไม่ใช่故意แปลว่าตั้งใจจื้อชื่อคือเพียงแค่ไท่ไท่แปลว่าอะไร มากเกินไป ไอ้หนี่คือรักคุณ ทุกคนลองถอดความดู ฉันไม่ได้ตั้งใจเพียงแค่รักเธอมากเกินไป ไง my god ทำไมเพลงมันเศร้าขนาดนี้ อันนี้คือครึ่งเพลงแล้วนะทุกคน แต่ว่าเพลงเนี้ยมันจะเป็นแบบวนวนอีกรอบหนึ่ง เรามาทำเป็นแบบ ทวนความจำดีกว่า มา ต่อเลย
原谅我真的喝醉了，因为我真的想你了。
原谅我真的喝醉了，因为我真的想你了。ยกโทษให้ฉันนะ ฉันเมาแล้ว เพราะว่าฉันคิดถึงเธอจริงๆ
一不小心就被寂寞吞噬了爱着你的快乐。
一不小心就被寂寞吞噬了爱着你的快乐。เพียงไม่ทันระวังโดนความเหงากลืนกินความสุขจากการรักคุณ
我知道这样不应该，也知道你会受伤害。
我知道这样不应该，也知道你会受伤害。ฉันรู้ว่าไม่ควรทำแบบนี้ และก็รู้อีกด้วยว่าเธอจะได้รับความเจ็บปวด
只是不想再让自己对你太过依赖。
只是不想再让自己对你太过依赖。เพียงแค่ไม่อยากให้ตัวเองต้องพึ่งพาคุณมากเกินไป
我明白，你给的爱是真实的存在。
我明白你给的爱是真实的存在。ฉันเข้าใจว่าความรักที่เธอให้มามันมีอยู่จริง
只是我不懂得如何去爱，才会让你想离开。
只是我不懂得如何去爱，才会让你想离开。แต่ฉันไม่รู้ว่าจะรักยังไง มันถึงทำให้เธออยากจากฉันไป
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你。
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你。ก็เพราะว่าฉันไม่รู้ชาติหน้าฉันยังจะได้พบกับเธออีกไหม
所以我今生才会那么努力，把最好都给你。
所以我今生才会那么努力，把最好的给你。ดังนั้นฉันจึงพยายามอย่างหนักเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ
爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息。
爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息。รักของฉันทั้งหมดมันกลับกลายเป็นการทำร้ายเธอ รักของเรากำลังจะหมดลมหายใจ
不是故意，只是太爱你。
不是故意，只是太爱你。ฉันไม่ได้ตั้งใจเพียงแค่รักเธอมากเกินไป
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你，所以我今生才会那么努力，把最好的都给你。
ประโยคเมื่อกี้อาจจะ มีเพิ่มคำนิดนึงป้าช่วย好的都给你เพิ่มคำว่าโตมาใช่ไหมทุกคนโตแปลว่าอะไรแปลว่าทั้งหมด มันก็เลยประโยคนี้ก็เลยแปลว่า เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดทั้งหมดให้กับคุณ
爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息，不是故意，只是太爱你。
เป็นไงบ้างครับทุกคน เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบตั้งแต่ม.3 แล้วนะ ผมจำได้ว่า ม.3 อ่ะตอนปีใหม่ใช่ไหม มันจะแบบว่างๆอะไรเงี้ย ผมก็ นั่งคัดตัวจีนเพลงนี้แหละเล่น แล้วก็ ฟังเพลงแล้ววนไปเรื่อยๆ ผมแบบมีความสุขมากตอนนั้น ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากให้ สื่อถึงความเศร้าของเพลงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ เป็นการแบบ เรียนรู้ไปในตัวนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ หวังว่าจะมีความรู้ให้ <laughs> ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็น้อยมากๆเดี๋ยวผมเขียน ที่แปลนี้ใช่ไหม มันจะมีแบบ เอามาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวผมเขียนไว้ ใต้อันนั้นด้วย แล้วก็มีทำเองบ้าง แล้วก็ไปดูเขามาด้วย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description นี้เป็นไงล่ะ เอาต้องพูดอีกรอบหนึ่งว่า ผมไม่ได้เก่งจีนนะทุกคน แค่อยาก เก่งเฉยๆ แค่ไม่ได้อยากเก่งอะไรนะ แค่อยากเรียนรู้ แล้วก็เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกัน โอเคไหม อาจจะออกเสียงผิดบ้างหรืออะไรบ้างก็ขอไปมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อันนี้ EP 1 แต่ไม่รู้ว่า อันนี้มีชื่อรายการนะแต่ว่ายังคิดชื่อไม่ออก รอก่อน เย่
I ain't perfect.